สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว Wireless USB Auto Curler นะคะ สำหรับนี้มีออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวมันเขียนไว้ข้างกล่อง มันเขียนไว้ข้างกล่องตรงนี้นะคะ อ่านได้เลย มันก็จะมีบอกว่า ม้วนผมเป็นอย่างนี้ อยู่มี USB charging แล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ได้ 60 นาที สามารถปรับระดับได้ 4 ระดับนะคะ สามารถม้วนได้เป็นสองทางแบบม้วนออกม้วนเข้า คิดว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็มี safety ตรงนี้ <laughs> safety อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกัน แค่บอกว่ามีอะไรบ้างเฉยๆ แล้วก็บอกมีระดับอะไรบ้าง เหมือนกันกับที่โชว์เมื่อกี้นะคะ แล้วอันนี้ นี่ก็เป็นกล่องมัน เพิ่งได้มาวันนี้ ซื้อมา 49 เหรียญ 49 95 50 เหรียญแล้วกัน โอเค ทีนี้ แกะออกมา แกะออกมา มันก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ บางคนก็จะเห็นใน Facebook Ad นะคะ หรือว่าโฆษณาของ Facebook ก็จะมีคนม้วนให้ดู พอดีคนรีวิวก็เลยดูท่าจะทำง่ายดี แล้วก็ม้วนสวยด้วย เราก็เลยไปสอยมานะคะ ออเดอร์มาที่ Walmart 49.95 ก็คือ 49 เหรียญ 95 เซนต์ ประมาณ 55 เซนต์ก็จะเป็น 50 เหรียญนะคะ ส่วนข้างในมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มันก็จะมีวิธีใช้ในนี้ แล้วก็เปิดดู มันก็จะมีบอกว่าอันนี้มีอะไรบ้าง มันก็จะมีประมาณนี้นะคะ ว่าปุ่มไหนคืออะไร แล้วก็ไฟใช้ได้อย่างไร แล้วก็แบตเตอรี่ แล้วก็ใช้ไฟเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะวางไว้ตรงนี้ ส่วนมาดูหน้าตาของตัวเครื่อง เอ้ย เดี๋ยวมาดูนี่ก่อน USB ค่ะ นี่ก็คือมากับ USB เป็นลักษณะพอร์ตอย่างนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สายไฟก็จะขาวๆแบบนี้ ยาวไหม ยาวบ่นอแบบนี้ คนรีวิวก็ตกภาษาไทยนิดนึงนะคะ จะมีอีสานควบมาด้วย แป๊บนึงนะคะ บางทีคิดคำภาษาไทยไม่ออกก็จะมีอีสานร่วมด้วย นี่ลักษณะอย่างนี้ ยาวไหม ก็พอดีนะคะ ไม่สั้นไม่ยาว น่าจะประมาณ น่าจะประมาณ 40 เซนได้มั้งคะประมาณ 40 เซนติเมตรเนาะโอเค นี่ผ่านไป นี่วางไว้นี้ก่อน เสร็จแล้ว อันนี้คือใส่ถุงมา ให้ด้วย นี่ก็เปิดออก อันนี้ก็คือตรงชาร์จแบตนะคะ ตรงนั้นมันจะเป็นตรงที่ชาร์จแบต เสร็จแล้วก็จะเป็น See what it look like. โอเค เครื่องนี้เบามากๆค่ะ เบามาก สะดวกพกพาด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นปุ่มกดม้วนอย่างนี้นะคะ อันนี้ปุ่มปรับระดับความร้อน ปรับขึ้นปรับลง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปุ่มเปิดนะคะ ลองกดดู โอเค Okay, this is 180 Celsius. So อันนี้น่าจะเป็นแบตเตอรี่ อันนี้ time ไม่แน่ใจว่า time นี้มันแปลว่าอะไร ใช้ได้ 12 นาทีแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่
Yes.
ขอโทษค่ะ นี่นะคะ อันนี้ใหญ่ไหม ไม่ใหญ่ค่ะ ก็เบาสบาย อันนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าสมมติเรากดเพื่อที่จะหมุน ลองกดดู มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะกดเพิ่ม โอเค นี่คนรีวิวเพิ่งได้มาเลยนะคะ ยังไม่ได้ใช้เลย เพิ่งได้มาแกะกล่องใหม่ๆ อันนี้นะมันจะเซตไฟไว้ที่ 180 เซลเซียสเลยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ส่วนเดี๋ยวนะคะ ลองดู ลองจับดู นี่เริ่มร้อนละ เริ่มร้อนนิดนึงรู้สึกอุ่นๆขึ้นมานะคะ สงสัยจะต้องปล่อยไว้สักหน่อย แต่ว่าประมาณนี้ค่ะ กดหมุนหมุนประมาณนี้ ถ้าจะปิดก็คือกดแช่ไว้ ปิด นี่ก็คือกดปุ่ม ปุ่มตรงนี้ก็คือกดปุ่มให้หมุน พอเราทำเสร็จก็ปล่อย อันนี้ก็เปิดปิดตรงนี้ นี่ก็ต้องชาร์จ มีแค่นี้ค่ะ สะดวกพกพา แต่ยัง เดี๋ยว ยังไม่ลองปั่นดูเลย เดี๋ยวถ้าลองปั่นดูแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ